สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ในช่องอิงดาวอิงเดือน
Family
วันนี้สิ้นปีนะครับสองห้าอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นกิจวัตรของครอบครัวเรานะครับ ที่เราจะมาทุบกระปุกออมสินกัน
นี่ นับไปนะยิงฉุบ
นะครับพี่อิงดาวคนแรกเลยนะครับ เมื่อกี้มีการเป่ายิงฉุบกัน
ตั้งเขาเห็นตรงนั้นเลย
โอ้ยเยอะโอ้ยปีนี้โอ้ยหูยอ่านเทเลย
เห็นเลย
อืมนี่เหรียญ โอ้นี่ตัวเต็งเนี่ยปีนี้ตัวเต็งเนี่ยโอ้ยนี่เทียบกับปีที่แล้วนี่โอ้โหคนละเรื่องเลยนะ
นี่
หนูกลัวไม่ถึงเราแล้ว
แต่คนต่อไปของน้องเดือนนะครับ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนไหนไหน
อุ้ยอุ้ย
ไม่ว่า
เฮ้ยเต็งตรงนั้นเลย
เฮ้ย
เอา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 
เอาไปตรงนั้น
นี่ของน้องอีเดือนนะครับ ได้มาเป็นกระปุกของแม่ยังไม่ได้ทุบนะครับโอ้โหปีนี้ได้เยอะจริงๆครับ
ได้แค่นั้นอ่ะ
พี่อิงดาวเอาของแม่จัดการเลย
แม่นะคะของแม่แล้วนะคะเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งสอง
โอ้โห โอ้โหเร็วเร็วเร็วไม่ง่ายถึงขอโทษมือเอาเร็ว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 
ของแม่ได้แค่นี้
โอ้ยแม่ไงโอ้ยได้เยอะเลย
ได้แค่นี้แม่จะดูแบงค์ซะก่อนมีแบงค์พันด้วยนะ
อืม
ไปเดี๋ยวของพ่อใครอย่าขโมยนะ
ไม่ขโมยหรอก
เป็นของพ่อดิวนะครับเก็บเฉพาะแบงค์ห้าสิบนะครับอืมพ่อดิวขออนุญาตไม่ทุบนะครับเพราะจะเก็บต่อ นี่
เอาไม่ออกอีกขออนุญาตไม่ทุบ นะ
โอ้ย
มันก็ตรงนี้
ไม่ต้องเอาไปลองเอาเอาหน้ามือไป
ของหนูแบงค์สุดท้ายยังไม่ออกเลย
ของพ่อดิว
มือนะ
ของพ่อดิวนับได้ครับแบงค์ห้าสิบ โอเคเดี๋ยวให้ทุกคนนับตังค์กันนะครับเดี๋ยวมาสรุปยอดกันนะครับว่าแต่ละคนได้เท่าไหร่มาลุ้นกันครับว่าปีนี้ใครจะเป็นแชมป์แล้วก็ใครจะเก็บได้ที่สองที่สามที่สี่มาดูกันนะครับโอเคหลังจากเรานับกันเรียบร้อยนะครับนี่ทั้งสี่คนเรามากองอยู่ในนี้เลยนะครับนี่เรามาสรุปยอดกันนะครับนี่แชมป์ของปีนี้นะครับคนเดิมอีกแล้วนะครับแม่แอมนี่ได้หมื่นแปดพันสามร้อยบาทนะครับอันดับสอง อันดับสองคือพี่อิงดาวเย้ดีใจกับเธอด้วยนะ
ในที่สุดหนูก็ไม่ได้เป็นคนโหลด
เอา
เพราะปีที่ปีก่อนๆหนูโหลดตลอดเลย
อ่า
ปีที่แล้ว ที่แล้วปีนี้ด้วยเหรอ
นี่ครับพี่อิงดาวนะครับเก็บได้ สี่พันสองร้อยยี่สิบสาม นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับหมื่นพันสองกว่าบาทเลยนะครับ
เป็นแม่ไหมคะ
อ่าแล้วก็ฝาก
ไม่มีวัน
ฝาก สองพันเก้าร้อย กว่านะครับอันดับสามนี่สองปีที่แล้วนี่ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะครับนี่มานั่งในจอเฉยๆอืม นี่ก็ได้ใกล้จริงๆก็ได้ใกล้เคียงกันนะครับนี่ก็พัน อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับนี่เก็บสามสิบเอ่อไว้
ที่ได้ที่สามที่ได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พันสองกว่าเหมือนกันนะครับเขาก็มีอ่า ในใจอยู่แล้วนะครับว่าจะไปซื้ออะไรสำหรับโลปีนี้คือ
อ้อไป
โอ้โหนี่พ่อดิวเพิ่งมาเล่นปีนี้นะครับพ่อดิวหลักๆพ่อดิวเก็บแบงค์ห้าสิบอยู่แล้วนะครับก็เก็บเฉพาะแบงค์ห้าสิบอย่างเดียวเลยนะครับนี่หลักการของพ่อดิวก็คือว่าเจอแบงค์ห้าสิบก็เก็บไม่จ่ายเลยนะครับทั้งปีก็บาท
สามสิบเปอร์เซ็นต์พ่อไปทำอะไรคะ
อ่าพ่อก็กะว่ามองหน้ากันต้อง
ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์
นะครับ ก็โอเคก็เป็นกิจกรรมอ่าของช่องอิงดาวอิงเดือนแฟมิลี่นะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันนะครับว่า อ่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วก็ยอดเงินจะเยอะขึ้นหรือเปล่าอ่าพ่อดิวเนี่ยพ่อดิวคิดว่าเดี๋ยวพ่อดิวน่าจะมีเก็บอย่างอื่นด้วยนะครับ นอกจากแบงค์ห้าสิบเพราะว่าไม่ <laughs> เพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะเป็นที่โหล่ทุกปีเดี๋ยวคิดคิดดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปีปลายปีเดือนธันวาของปีหกแปดเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นะโอเค ก็ยังไงก็ฝากนะครับ คนที่ติดตามในช่องอิงดาวอิงเดือนก็เป็นแนวคิดในการเก็บเงินของแต่ละปีของแต่ละครอบครัวนะครับ ลองลองดูกันนะครับ นี่เป็นสไตล์การเก็บเงินของครอบครัว อิงดาวอิงเดือนแฟมิลี่ โอเค เดี๋ยวเราไปฝากธนาคารแล้วก็ไปซื้อของตามที่ชอบกันครับ